ใจสนุกสนาน
มีมีการตบการตีไหม
ยังไม่มี
ไม่มีการตบการตีกันแน่นอน
ไม่มีไม่มีไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไง
โอ้โห นะครับ อยากฝากถึงหนุ่มลาวนะครับ ที่บอกว่าอย่าเอานิสัยนักเลงอยู่เมืองไทยไปใส่อยู่ลาวเด้อเพิ่นว่า
โอ้ย
โอ
พี่น้องครับเบิ่งเอาที่นั่นนี่ครับบอมมีบอมีบอเนี่ย
้ ครับผมเบิ้งเอาเนี่ยครับ
มีบอมีบอเนี่ย
นะอยากฝากถึงหนุ่มลาวนะครับเนาะที่บอกว่าเอานิสัยนักเลงของเมืองไทยไปใส่อยู่ลาวเพิ่นว่า
คืออยากให้หนุ่มลาวที่พูดลักษณะนั้นนะฮะมาเบิ่งก่อนมาเห็นก่อนวันนี้บ่าวน้อยแล้วมาเอาคลิปแล้วมาพิสูจน์ว่า
ครับผมมาเบิงนะครับ ครับ
มีจังที่เพิ่นเว้าบ่เพราะว่าทุกทุกคำเว้าเนี่ยจะจะจะใช้หลักฐานหรือว่าเหตุการณ์จริงในการนำเสนอ
บอมี ครับผม
นะฮะ
ความเป็นระเบียบของเมืองไทยครับ ต้องยืนหนึ่งอยู่แล้วครับผมความเป็นระเบียบความเรียบร้อยนะครับน้ำใจของคนไทยครับพี่น้องนะนะเนี่ยครับเบิ่งเอาครับเทศกาลสงกรานต์นะครับ อยู่ที่ท้องสนามหลวงครับผมเนี่ยครับ เบิ่งเอานะครับผมความสามัคคีของ คนไทยนะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะเบิ่งเอาครับคนหลวงหลายขนาดนี้ครับผมทุกคน ดูนะครับ เที่ยวกันแบบสนุกสนานมากๆครับนะครับโอ้โหครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่บ่าวน้อยได้มายืนอยู่ท้องสนามหลวงครับ พี่น้องโอ้โห ครับสวยงามมากครับพี่น้องเอ๋ยเนี่ยครับ สิ่งที่งดงามไปมากกว่านั้นครับ ผมพี่น้องก็คือน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นครับพี่น้องโอ้โห ครับพี่น้องเอ๋ย ตื่นเต้นหลายครับพี่น้อง วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เนี่ยครับผมงานกำลังเปิดนะครับผมวันนี้จะมีการบินโดรนนะครับ อยู่ที่ ลานสนามหลวงนะครับ ผมพี่น้องอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ เนี่ยครับผมสรงน้ำพระนะครับสรงน้ำพระก็ต้องต่อคิวนะครับ ทุกคนนะ เมืองไทยประเทศไทยนะครับ ต้องต่อคิวต่อแถวนะครับ ในการสรงน้ำพระนะครับ นี่คือวินัยนะครับ นี่คือ น้ำใจนะครับ ผมสบายดีน้องลา
สบายดี
เป็นจะไดเป็นจะได
ตื่นเต้นแฮงเพราะว่าเป็นปีแรกเลยที่ได้มาเล่นสงกรานต์อยู่ในประเทศไทย
โอ้โห ปีแรกเลยแม่นบ่
แม่นเพราะว่าบ่เคยเล่นสงกรานต์จักเทื่อเลย
ว้าว แม่นบ่
เพราะว่าเวลาปกติสงกรานต์ก็สิ
ปลอดภัยไหมประเทศไทยปลอดภัยไหม
โอ้ยอยากสิบอกว่ามื้อนี้เห็นตำรวจแบบอยู่ในนั้นน่ะเป็นหลายพันคนเลย
โอ้โหตำรวจมาดูให้ ให้ความอำนวยความสะดวก
แม่นเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามานี่เขาเจ้าก็ตรวจเดะแบบเป็นกับ
อ๋อ อ๋อ
แบบไฟแช็กหรือว่าอิหยัง
ไฟแช็กเอาวงอาวุธเข้ามาไม่ได้
เข้าบ่ได้เขาเจ้าบ่ให้เอาเข้าเนาะ
โอ้โหนะครับ ความสวยงามนำจิตนำใจของบ้านเพิ่นเนาะน้องแตงอ่อน
โอ้โฮ
นะคือแบบไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแน่นอน
ทุกคน บ่มี
ไม่มีทรงนักลงนักเลงแน่นอน
บ่มี
โอ้โหปลอดภัยนะครับนี่อีกเสียงหนึ่งจากสาวลาวนะครับ
รู้สึก แม่นทุกคน
ขอบคุณหลายๆน้องลาขอบคุณหลายๆนี่ครับพี่น้อง
โดย
โอ้โหสวยมากทุกคนงามหลายครับพี่น้องงามหลายนี่ครับผมนะนี่ครับผม นะครับเทศกาลสงกรานต์อยู่เมืองไทยนะครับบรรยากาศจะประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะโอ้โหอยากให้มาดูมาเที่ยวนะครับคนไหนที่ยังบ่เคยเห็นยังบ่เคยเที่ยวประเทศไทยเมืองไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอยากให้มาเบิ่งนะครับผมนะความสามัคคีนะครับความใส่ใจนะครับนักท่องเที่ยวของเพิ่นนะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้โห คนหลังมาแล้วครับคนหลังมาแล้วครับพี่น้อง นะครับผมปลอดภัยแน่นอนครับผมประเทศไทยปลอดภัยแน่นอนครับพี่น้องนะบ่มีแล้วนะครับว่าจะมีเรื่องมีเล่าอันตรายอันตรายบ่มีแน่นอนครับผมนะตอนนี้นะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผมบ่าวน้อยยืนอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผม คืนนี้จะมีการบินโดรนนะครับบ่าวน้อยจะรอถ่ายนะครับบินโดรนนะครับว่าจะงดงามขนาดไหนนะครับทุกคน นะครับผมเปิดงานวันแรกนะครับโอ้โหอลังการมากครับผมพี่น้อง โอ้โห Thailand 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 ว้าวไทยแลนด์โอ้โหครับผม สวยงามมากครับผมอลังการมากครับเมืองไทยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ เมืองไทยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีนะครับผมไม่มีอันตรพงตะพานนะครับคือ เนี่ยครับสะดวกสบายโอ้โหสนุกสนานสาวๆเต้นโหโยกโยกโยกมีการปะแป้งนะครับสงกรานต์เมืองไทยนะครับพี่น้อง ครับผม เทศกาลเมืองไทยครับว่าบายแก้มได้ครับผมปะแป้งได้ครับพี่น้อง โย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 โอ้โหครับผม มวนหลายพี่น้องมวนหลายครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับเนี่ยปืนฉีดน้ำครับผม นะครับผมเนี่ยครับผม โอ้โห ว้าว โอ้โห เนี่ยครับถือปืนฉีดน้ำนะครับผม นะครับโอ้โหสวยมากครับทุกคนสวยงามสวยมากครับ งามหลายครับพี่น้องงามหลายครับพี่น้องงามหลายครับนะครับนอกจากความปลอดภัยนะครับพี่น้องนะนอกจากความปลอดภัยนะครับผมยังมีสิ่งสวยงามนะครับผมอลังการมากๆนะครับผม Amazing Thailand นะครับนี่ครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องฟังเล่านะครับได้เห็นนะครับผมน้ำจิตน้ำใจของคนไทยนะครับผมความสามัคคีของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อเนี่ยครับผมนะ โยโยโยโอ้โห โยโยเนี่ยครับฝรั่งต่างชาติดีใจครับพี่น้องโอ้ฝรั่งต่างชาติดีใจตื่นเต้นครับพี่น้องโอ้โห
ดีใจนะมวนสงกรานต์
เป็นจะไดไอ้โบปลอดภัยบ่เมืองไทยปลอดภัยบ่
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะสุดยอดความปลอดภัยแค่เห็นกับอบอุ่นแล้ว
ฮะ อ้าว
นี่แหละคือไทยแลนด์นะฮะ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับสังเกตได้นี่ เบื้องนี่ มีเจ้าหน้าที่ป่ะ
ครับผม
มีเจ้าหน้าที่ป่ะ
บอมี่ครับผม
คือทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะทำการตรวจสอบอาวุธและก็ สิ่งที่จะมาประทุษร้ายอะไรทั้งสิ้นก่อนทางเข้านะ
ครับผม
เมื่อเข้ามาแล้วเขาจะไม่มารบกวนนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวจะเที่ยวตามใจสนุกสนาน
มี มีมีการตบการตีไหม
ยังไม่มี
ไม่มีการตบการตีกันแน่นอน
ไม่มีไม่มีไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไง
โอ้โห นะครับอยากฝากถึงหนุ่มลาวนะครับที่บอกว่าอย่าเอานิสัยนักเลงอยู่เมืองไทยไปใส่อยู่ลาวเด้อเพิ่นว่า
โอ้ย
โอ
พี่น้องครับเบิ่งเอาที่ไหนนี่ครับบอมมีบอมีบอเนี่ย
้ ครับผมเบิ้งเอาเนี่ยครับ
มีบอมีบอเนี่ย
นะอยากฝากถึงหนุ่มลาวนะครับเนาะที่บอกว่าเอานิสัยนักเลงของเมืองไทยไปใส่อยู่ลาวเพิ่นว่า
คืออยากให้หนุ่มลาวที่พูดลักษณะนั้นนะฮะมาเบิ่งก่อนมาเห็นก่อนวันนี้บ่าวน้อยแล้วมาเอาคลิปแล้วมาพิสูจน์ว่า
ครับผมมาเบิงนะครับ ครับ
มีจางที่เพิ่นเว้าบ่เพราะว่าทุกทุกคำเว้าเนี่ยจะจะจะใช้หลักฐานหรือว่าเหตุการณ์จริงในการนำเสนอ
บ่มี ครับผม
นะฮะ
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่นี่ เอฟ ซี คนไทย เอฟ ซี คนไทย
นะครับ ครับผมปากเซ่ครับผม
เอาเราต้องหาหลักฐานพิสูจน์มันเด้อ
ครับผม
นี่
โอ้โห มวลหลายครับทุกคนนะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ฉีดน้ำกันแล้ว ฟังนั้นฉีดน้ำกันแล้ว
นี่ฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่โบ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปดเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
สิบห้านาฬิกาหรือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอ้ยขอโทษขออภัยครับห้าโมงแรงอะนะ
เอ อ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับผมตอนนี้กำลังเริ่มฉีดน้ำแล้วคืนนี้จะมีการ
โอเคโอเค บินโดรนนะฮะฝั่งนี้บอกเลยว่าอลังการแน่นอนเลยครับ
บินโดรนอยู่ท้องฟ้า โอ้โห
ต้องมาให้ได้นะครับนะครับ
อันนี้เขาเอิ้นพระองค์ยัง
อันนี้ยักษ์นะยักษ์นะ
ยักษ์
ยักษ์
อ่า
ยักษ์ไฮเทคยักษ์สมัยใหม่ยักษ์ที่ยิงปืนฉีดน้ำ
โอ้โห ถือปืนฉีดน้ำ
นี่ฝรั่ง
โอ้โห
หอบลูกหอบหลานมาเที่ยว
ป๊าดพุ่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยฝรั่งเพิ่นมาเที่ยวครับพี่น้อง เนี่ยครับอุ้ยไอ้โบมีการชกมวยด้วย
มีชกมวยด้วยนะ
โอ้โหไปดูชกมวยไปดูชกมวยมา โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาดูชกมวยสดๆเลยวันนี้พี่น้องครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่น้อยได้มาเบิ่งชกมวยครับผมสดๆร้อนๆครับพี่น้องโอ้โห
ดูแล้วโอกาสไม่ครบยกเหมือนกันครับ
สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ยได้เห็นแล้วครับสดๆร้อนๆครับ
โอ้ได้เลือกซะแล้วครับโอ้โหแป๊บเดียวครับแตกแล้ว
โอ้โห ครับผมพี่น้อง
คุณหมอคณิต มีงานทำแล้วแป๊บเดียวแทงซ้ายเอ้าแทงขวาทีหนึ่ง
โอ้ย เออ เออเออ
พยายามจะคืนไว้ตีตี แม่โอ้โห
เออเออโอ้
ไม่ไหวแล้วครับโอ้โห
น็อกแล้วน็อกแล้วทุกคนน็อกแล้วโอ้โห
เรียบร้อยครับ
ฝรั่งชนะน็อกครับ
แม่ ประเดิมสังเวียนไฟแรกครับ
โอ้โห ฝรั่ง
ราคาสัสิบ
ประเดิมสังเวียนไทยนะครับครั้งแรกนะครับชนะน็อกครับทุกคน
ยิมครับ เอาชนะน็อก วีศักดิ์สิทธิ์จันสิงห์เพียงแค่ยกแรกนะครับ
โอ้โหยกแรกนะครับผมยกแรกนะครับพี่น้อง โอ้โห
โอ้โหนี่ครับแม่สะใจเหลือหลายครับ
ชนะน็อกยกแรกครับผม
และชกจากเลบานอนครับ
โอ้โหสุดยอดครับผมสุดยอดหลายๆครับ
ก็ แม่
อาหาฝรั่งนะครับ
นี่ครับ เก๊กหล่อเลยครับ handsome man เลยคุณ
โอ้
อ่ะเรียบร้อยครับแม่ วันนี้มวยชมทั้งหมดห้าคู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ
ชนะน็อกยกแรกนะครับ ครับผม
อ่ะดีใจด้วยนะครับ
ครับผม
กรรมการชูมือได้เลยครับ อ่ะ
โอ้ฝรั่งชนะน็อกยกแรกนะครับ
ไฟแดงไหวไหมครับ
โอ้โห
ผู้ชนะได้แก่ Blue Corner ราคารศศิประภายิมครับ
Blue Corner โอ้
Win by เค โอ
โอ้โห สุดยอด
ยกที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ยินดีด้วยนะครับสำหรับราคารศศิประภายิม
ครับ โอ้โห
แล้วก็ให้กำลังใจทางด้านของ
สุดยอดหลาย
เฮียศักดิ์สิทธิ์ชาญสิงห์นะครับ
ๆ ครับพี่น้องนะครับมาอยู่จุด ๆ นี้นะครับ มาอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ ได้ชมอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ทุกคน โอ้โห คือสุดยอดหลาย ๆ ครับ นะครับ ทางโน้นก็จะเป็นเวทีนะครับผม ฉีดน้ำนะครับ แล้วก็เต้นกันนะครับผมโอ้ด้านนี้ก็จะเป็น
คู่ที่สองก็เตรียมรอที่มุมเลยนะครับ
เวทีสนามมวยนะครับผมนะ
คู่ที่สองเตรียมรอที่มุมเลยครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นอ่า
แล้วก็ต่อด้วย น้ำเงินนะครับ
รูปอ่าเหมือนกับรูปปั้นแต่ไม่ใช่รูปปั้นนะครับ ทุกคนอันนี้เป็น เป่าลมนะครับ เป่าลมนะครับนะ
พิธีเบรกแป๊บนึงนะครับ
ด้านนี้ก็จะมีผ้าไทยนะครับผ้าลายไทยนะครับ
เบรกนะครับเดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่มา
ผมร้านนี้นะครับ
เวทีนิดนึงนะครับ
เนี่ยครับ ด้านนี้ก็จะมีลายไทยนะครับ
เจ้าหน้าที่ครับ
โอ้โหทุกคนทางนี้ก็จะมี คืนนี้จะมีงานบินโดรนนะครับ ทุกคนนะนะจะมีการบินโดรนนะครับ พี่น้องโอ้ม่วนหลายครับผมโอ้โห Amazing Thailand นะครับขอบคุณหลาย ๆ ครับทุกคนขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับผมขอบคุณหลาย ๆ นะครับ เดี๋ยวบอหน่อยจะอัปเดตให้ชมให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวน้อยขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมทุกคน ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผมนะ ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ สวัสดีครับ